วัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอทุเรียนนะครับที่ปลูกบนเขาบนเนินเขานะครับที่สำคัญครับที่นี่อยู่ที่หมู่ 5 บ้านสวนปรางครับตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าของสวนบอกว่าโอ้โห เมื่อก่อนนี้สวนของเขาเนี่ยนะครับปลูกทุเรียนอายุ 7-15 ปีในขนาดเนี้ย นะครับมีปัญหาด้านเรียกว่าใบก้านกิ่งรวมถึงผลผลิตที่มันบิดเบี้ยวแล้วก็น้ำหนักเบาไม่ได้ราคาที่สำคัญอีกครับเขาติดตามดูจาก YouTube จนรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆสามเกลอเนี่ยจะมาดูแลรักษาสวนของเขาได้ปรากฏครับเป็นความโชคดีอีกไปนั่งที่ร้านแห่งหนึ่งครับแล้วก็นั่งคุยกันไปคุยมาที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลออยู่ตรงนั้นพอดีลวดแนะนำวิธีการใช้ให้แล้วเขาก็ใช้จนที่เรียกกันว่ามีความภูมิใจอยากจะมาบอกพี่น้องการเกษตรทั่วไปวันนี้เจอทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับสวัสดีสองท่านครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าของสวนแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ ผมชื่อมนตรียุทธวันครับชื่อเล่นชื่อลายครับ
อ๋อพี่ลาย
ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ลายนะครับ
ครับผม
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทันทิตามาแก้วนะคะ นัดค่ะ
ครับพี่นัทครับตอนนั้นน่ะพี่นัทไปเจอพี่ลายได้อย่างไรและพี่ลายเจอพี่นัทได้อย่างไรครับ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ วันนั้นก็มีลูกค้าของลุงไก่นะคะ ได้สั่งขู่มหัศจรรย์1ลังนะคะ แล้วก็ได้มาจัดส่งที่บ้านของเพื่อนน้องลายนะคะ แล้วบังเอิญว่าน้องลายก็ได้นั่งอยู่ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเขาบอกว่าผมก็ติดตามใน YouTube อยู่
ครับ
นะคะ ก็เลยได้คุยถึงสรรพคุณของขู่มหัศจรรย์นะคะ และน้องก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะสั่งใช้ด้วยนะคะ และก็อยู่ไม่นานน้องก็สั่ง1โปร3ลังแถม18ชุดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
ครับพี่ลายครับตอนที่สวนเรามีปัญหานั่นนะครับเริ่มต้นนะที่พี่ลายปลูกมาเนี่ยก่อนหน้านั้นใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาก่อนครับ
ใช้แบบมั่วๆครับขออะไรอะไรดีก็ใช้
ครับ
อย่างนั้นครับ
เรียกว่าใช้มั่วทั่วไป
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ครับหรือว่าที่เรียกกันว่าทั่วไปมั่วไปอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้คำนึงถึงอะไรเลย
ใช่
ใครบอกอะไรดีใช้ใครบอกอะไรดีใช้แล้วเรารู้สึกว่าต้องไปติดตาม
ใช่ ใช่
YouTube ไปดูคลิปสามเกลอเนี่ยเพราะอะไรครับถึงต้องไปติดตามดู
ผมเห็นว่ามันใบต้นอะไรสวยดีแต่ผมคิดได้ใช้เลยมาใช้ครับ
อ๋อในคลิปนั่น
ใช่
เห็นใบเขาต้นเขาสวยดี
ต้นครับ ครับ
ก็ติดใจอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะสั่งหรืออย่างไรถูกไหมครับ
ใช่ครับ
จนไปเจอพี่นัทนะครับ
ครับครับ
ที่บ้านเพื่อนเขาที่เขาไปส่ง
ครับผม
สามเกลอแล้วก็ตอนนั้นนะครับตอนที่เราติดตาม YouTube สวนของเราตอนนั้นอายุกี่ปีครับ
อายุสัก7 ปีได้
ทุเรียนนะ
ครับ
ทุเรียนตอนอายุ7ปีแล้วก็ตอนที่มันอายุ7ปีนะครับ มันมีความรู้สึกว่ามันมีกี่ต้นครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด100 ต้นครับ แต่มันเป็นโรคลงไปเสียเมื่อก่อนที่ใช้ยามั่วๆมันก็เหลือสัก80 ต้นได้ช่วงนี้ครับ
อ๋อตอนที่ใช้
ตอนนี้ครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นมี100ต้น
ครับ
อายุ 7-15 ปีนี่นะ
ครับครับ
แล้วก็พอใช้มั่วไปหายไป20ต้น
ครับตาย
ทีนี้ละดิ้นกันน่าดูเลย
ครับใช่
พอดิ้นเสร็จไปเจอปั๊บ
ครับ
ตอนที่เราใช้ทั่วมั่วไปนะอาการของต้นสภาพของต้นสภาพของกิ่งก้านสาขาใบดอกเป็นยังไงครับ
เหลืองหมดมันเหลืองต้นเหลืองเหลืองโทรมๆไปอย่างนั้นครับ มันเป็นโรคครับ
ครับเหลืองๆโทรมๆไปอย่างนั้น
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ใบ
มันเป็นโรคอะไรบ้างครับตอนนั้นอ่ะ
เป็นโรคราศีชมพูท็อปเทอร่า
อ๋อ
เน่าคอดิน ครับ
เรียกว่า เป็นโรคฮิตนิยมกันเลย
ครับ ครับ
ซึ่งพี่ก็รับทราบมาหมด
ครับ
ต่อจากนั้นพอเราได้ศึกษาแล้วเนี่ยนะครับผมถามนิดนึง ตอนนั้นที่ว่ามันโทรมๆจัดๆมันมีผลผลิตออกไหม
ออก
แล้วผลผลิตเป็นไงบ้าง
ออก
ไอ้100ต้นตอนนั้นมัน100ต้นใช่ไหม
ลูกมันก็เหลืองลูกมันก็เล็กภูอะไรอะไรมันก็ไม่เต็มอย่างนี้ที่ตอนนี้ใช้นี่ใช้
ใช้สามเกลอ
ครับ ครับพยายามเกลือ
ตอนนี้เราใช้สามเกลอหรือว่าใช้เฉพาะคู่หู
ใช้ อ๋อใช้กูครับ
ใช้เฉพาะคู่หู
ครับครับครับ
สามเกลอหญิงเกษตรยังไม่ได้เข้ามายัง
ใช้กูครับ ใช่ผมยังเนี่ยผมว่าจัดลูกนี่เสร็จผมจะสั่งมาใส่
นี่ก็คือ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของคู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้าตรงนี้ดีปุ๊บหญิงเกษตรจะตามมา
ครับ
เรามาถามเฉพาะคู่หูกันแล้วกัน
ครับ
พอตอนที่ว่ามันโทรมทั้งไฟท็อปลาสีชมพู ต้นกิ่งใบออกเหลือง ลูก ปัญหาของลูกก็ออกเหลือง
ใช่
ไม่เขียวไม่สวย
ครับครับครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักก็ไม่ดีเบา
ไม่ดี รูปทรง
รูปทรงก็บิดบิดเบี้ยวๆอย่างนั้นนะครับ
โอ้ตายแล้วท่านที่เคารพครับฟังตรงนี้ต้องเตรียมขีดเส้นใต้นะครับเพราะประโยคต่อไปคุณลักษณะต่อไปของคู่หูมหัศจรรย์ที่มาชุบความรู้สึกของพี่ลายเป็นอย่างไรถามต่อครับพี่ลายครับ เมื่อ คู่หูเข้ามาเนี่ยไปเจอแล้ว นำเข้ามาใช้ตอนนั้นนะ โดยพี่นัทได้แนะนำวิธีการใช้ทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ตลอดจนเรื่องของการ ดูแลรักษาว่าช่วงไหนช่วงไหน
ครับ
ตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าใช่แล้ว เราพ่นไปกี่ครั้งกี่วันกี่ช่วงกันมันถึงบอกว่าตัวเนี้ยใช่แล้ว
ครั้งแรกยังไม่ค่อยสวยเท่าเลยแต่ครั้งที่สองยอดมาเต็มดี
พ่นกี่ครั้ง
ยอด ครั้งที่สอง 7 วันครั้ง
กี่วันครั้ง 7วันครั้ง
ครับครับ
พอไปถึง14วัน
14 วัน
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดยอดออกมาเต็มหมดเต็มไปหมด
ยอดเต็มหมด
ครับ
ลักษณะอื่นๆล่ะครับเช่น
ใช่ ต้นสมบูรณ์ขึ้นอะไร
คำว่าต้นสมบูรณ์คือ
ครับต้นแผลมันก็หาย
เหรอครับ
ครับ
แผลหายด้วย
หาย ครับ
ไอ้แผลที่เกิดจากไฟท็อปต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ มันก็หยุดเลย
หยุดเลย
ครับ
โอ้โหแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่ามีความแปลกใจหรือว่า
ครับ
มีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกเดิมอย่างไรครับ
มันก็ดีกว่าเดิมเยอะครับ
เยอะนะฮะ
ใช่ครับ
เอาล่ะครับถ้าคำว่าดีกว่าเดิมต้นดีขึ้นแผลหาย
ครับ ครับ
กิ่งก้านสาขา
ครับ กิ่งก้านราคาหาย
หายแผลหมด
ใช่
สวยงามมันมีการขยายอะไรเพิ่มไหมครับ
กิ่งแตกสมบูรณ์
เหรอ
ครับ
ดูสวยงามขึ้น
ครับ
มีดอกเป็นไงบ้าง
ดอกก็สมบูรณ์ดอกออกเยอะออกติดเต็มไปหมดเลยต้องขอยทิ้งเยอะ
ดอกสมบูรณ์ ดอกครับ
ครับ
ดอกก็เรียกว่าเยอะจนที่เราแปลกใจ
ใช่ใช่ ครับ
กลัวว่าถ้าปล่อยไว้ มันจะเยอะเกิน
ครับต้องคอยครับ
สอยทิ้ง ก็ถือเป็นลักษณะของชาวสวนทั่วไปแต่จริงๆบางสวนเขาก็เอาไว้หมดเลย
ดอก ครับผม
แต่นี่เราเป็นการที่กลัวว่ามันจะโทรมซะ
ใช่
ต้นจะโทรมซะ
ครับ
ไว้ขนาดนั้นน่ะตอน100 ต้นน่ะ เราได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ ใช้ของมั่วทั่วไปเรื่อยเนี่ย
ได้ประมาณ 5,000 ได้
5,000 ลูก15 ตันตอนที่ใช้มั่วทั่วไปเรื่อยที่ลูกบิดเบี้ยวน้ำหนักไม่ได้
เดี๋ยวก็โรคลงหมดเลยทีนี้
โรคล้นหมดนะครับตอนนั้นราคาขายเป็นไง
โรคลง เยอะ ราคาก็ใช้ได้
ใช้ได้อยู่
แต่น้ำหนักมันไม่ได้
แต่น้ำหนักไม่ได้ราคาคือเขามาซื้อละ
ครับ ใช่
แต่น้ำหนักไม่ได้ตามใจเรา
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครั้งนี้ครับครั้งนี้หลังจากใช้มา1
เบา
ปีเต็มๆถูกไหมครับ
ครับ
ดูแลมาตั้งแต่เรียกว่าทำยอด
ครับ
นะครับทำดอกทำใบนะครับจนถึงขั้นที่ว่าทำลูกทำผล
ครับ
พูดถึงช่วงที่ดอกแบวออกเยอะต้องสอยทิ้ง ตอนเป็นลูกครับเนี่ยขนาดนี้ที่เราเห็นเนี่ย เป็นลูกนี่มันยังไงครับมันสักกี่ผลกันกี่กันกี่
ไอ้นี้ตอนนี้เหลือ80 ต้นแต่ว่าลงได้ลงสารประมาณสัก60
ครับ
ต้น ตอนนี้ประมาณสัก 2,000 กว่าลูกได้
2,000 กว่าลูก
ครับ
ถือว่าโอเคไหม
เหลือ 60ต้นโอเค ครับ
เพราะว่าโอเคเรื่องอะไรครับเรื่องน้ำหนักหรือว่าทรงลูกมัน
ใช่ ทรงเต็มดีภูอะไรเต็มดี
นะครับ
ครับลูก
ทรงดี
ใหญ่
ลูกใหญ่ได้น้ำหนัก
ครับครับ
ภูเต็ม
ครับ
หนามเหนิม
ครับน้ำสวย
หนามสวยเรียกว่าใครมาดูเห็นก็
สวยเขาว่าสวย
สวย ในฐานะที่มีคนมาแอบดูเราเพราะเมื่อก่อนเรา เสียหายไปเยอะถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
เขามาดูแล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาว่าสวยแล้วสวยครับ
ปีนี้นะ ปีนี้
ลูกอะไรก็ไม่มีใครตีแต่คนเดียวว่าไม่สวย
ไม่มีใครติ
จะไม่
ปีที่ก่อนหน้านั้นติกันรุ่มเลย
ครับใช่
ทั้งไม่ได้น้ำหนักทั้งเบี้ยว
ลูกเล็กมั่งลูกอะไรมั่งก็ว่าลูกไม่ใหญ่มั่งเลย
ว่าเราต่างๆนานา
ครับ
แต่ปีนี้
ปีนี้ไม่มีใครว่าดี
เงียบกันหมด
ใช่
แต่ว่า
ลูกเล็กแต่มันก็เต็มมันก็ วางภูอะไรมันก็เต็มไปหมดเต็มทุกภู
ถูก
ครับ
ดังนั้น ก็ถือว่าเป็นความสุขใจนะครับ
ครับ
2,000 ลูกแต่คิดไว้ว่าตอน 5,000 ลูกมันได้15 ตันตอนนี้ 2,000 ลูกเราคิดว่ามันกี่ตัน ถ้าน้ำหนักที่เราประมาณด้วยสายตาเนี่ย
กี่ตันได้วะประมาณ
เพราะว่าถ้าน้ำหนักมันเอาเราเอากี่กิโลคูณ4 กิโลต่อลูกไหม
ประมาณนั้นค่ะ
4 4 2 8ประมาณ
สี่
8,000 กิโล
8,000 กิโลค่ะ
ครับ
8,000 กิโลก็ประมาณ8 ตัน
8 ตันค่ะ
ครับ 8 ตัน
ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ประมาณ 8,000 กิโลเท่ากับ8 ตันเราตีสักเฉลี่ยสัก4 กิโลถูกไหมครับลงกล่องอะไรสวยงามก็ถือว่า
ใช่ใช่
แต่เรื่องมัน80 ต้นเองอะ และ
60 ต้นเอง
ถ้า80 ต้นถ้าที่ทำสารแค่ 60 ต้น
ใช่ใช่ใช่ 60 ต้นครับผม
60 ต้นใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าทำสาร60 ต้น60 ต้นเนี่ยออกหมด
ครับ
เท่ากับ 2,000 ลูก
ออกหมดทุกต้น
ซึ่งตรงนี้ครับก็หมายความว่าเรามีความสุขใจละ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันได้น้ำหนักได้ราคา
ครับ
รู้แล้วครับว่าเป็นอย่างนี้ ผมมาถามตอนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วมั่วไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
ครับ
จนมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยคู่นี้ต้นทุนของมันแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันเยอะลดประมาณ60% ได้ค่ายาครับ
60% ถ้าเมื่อก่อนเราใช้สัก100 บาทก็เหลือประมาณสัก40 บาท
ใช่ 40 ใช่
โอ้โห
ค่าเฉพาะค่ายานะ
ค่ายาค่าปุ๋ยนี่นะ
ครับครับค่ายาใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ครับ
อันนี้เราใช้สารเคมีเพิ่มเยอะขึ้นมาเช่นพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่า
ไม่
ใช้คู่หูเลย
ใช่แต่ผสมมันด้วยเวลาฉีดลูกอะไร
ก็ในเวลาที่มันถึงเวลาที่จำเป็นนะถูกไหมครับ
ใช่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 ครับครับครับผมครับ
ก็ต้องมียาฆ่าแมลงอะไรบ้างเป็นปกติแต่ก็ผสมลงไปเลยไม่ได้
ใช่ อย่า ไม่ผสมลงไปเลย
เหรอสบายเลย
ครับ
ผสมคู่กันไป
ใช้สะดวกสบายด้วยมันไม่ต้องหลายอย่างไม่ต้องหลายสิ่ง
เหรอ
ครับ
ใช้แค่คู่หู
ครับผม
โอ้โหพี่ลายครับ
ครับ
อยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามองว่า ชาวสวนเกษตรอะที่มาก่อนมันยุ่งยากใช้ทั่วมั่วไปไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน
ครับ
ในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์พี่ลายช่วยบอกเขาด้วยเถอะครับ
ครับใช้ได้ครับใช้นะครับเพราะว่ามันประหยัดค่ายาประหยัดต้นทุนด้วยครับ
สั้นชัดเจน
ครับ
นี่คือมือทำสวนที่กันเรียกกันว่าตั้งใจแล้วก็ศึกษาไปด้วยโดยดูจากทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างแล้วมารวมกันเป็นความโชคดีครับที่ไปเจอที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนท่านก็ได้อยู่ในบริเวณนั้นไปปรึกษาถูกที่ถูกเวลาจังหวะเหมาะเป็นไงครับอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่กำลังลังเลลังใจหัวใจฉันนั้นจะมอบให้ใครดีกับผลิตภัณฑ์ดีๆครับ
ค่ะก็อยากบอกทุกท่านนะคะ ถ้าได้รู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้วนะคะ ให้ทุกท่านเชื่อมั่นใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกท่านก็จะได้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และที่สำคัญชีวิตปลอดภัยค่ะ แล้วเกษตรกรไทยยั่งยืนนะคะ ตรงนี้ซึ่งจริง ๆ แล้วชาวสวนถ้ามั่นใจแล้ว แนะนำสวนใกล้เคียงนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้ลดต้นทุนนะคะ ที่สำคัญท่านอาจจะได้ใช้ฟรีในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหท่านที่เคารพครับทุกอย่างนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะว่าเราปล่อยไปตามธรรมชาติปล่อยไปตามที่เรียกว่ายถากรรมเกิดจากความตั้งใจใฝ่รู้และศึกษาครับข้อมูลดีๆของสามเกลอเวอร์แพนยังมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศว่านี่คือนะครับช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนมิสเตอร์เกษตรครับและเราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามผู้ที่ใช้สามเกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังและได้เงินมากมายมหาศาลพร้อมทั้งมีความสุขดีๆกับสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้